Hi ค่ะทุกคนสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะพี่หมิวก็จะมาสอนทำคลิปเงาแบบนี้กัน ซึ่งเป็นขั้นตอนที่ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ถ้าแบบมีคนรู้แบบขั้นตอนนะ มันสามารถทำได้ทั้งแบบรูปภาพแล้วก็วิดีโอนะคะเดี๋ยววันนี้พี่หมิวจะมาสอนทั้งรูปภาพแล้วก็วิดีโอเลยนะคะ อย่างแรกเราต้องบันทึกรูปภาพมาก่อนนะคะ เหมือนอย่างรูปภาพนะคะ พี่หมิวแนะนำให้บันทึกแบบไม่มีพื้นหลังมาเลยนะ แต่ถ้าเป็นวิดีโอเนี่ยให้บันทึกเป็นพื้นหลังเขียวนะคะ เนี่ยค่ะแบบถ้าเราจะเลือกใช่ไหมคะ เรากดไปเลือกรูปก่อนก็ได้ว่าเราจะใช้ท่าทางไหนนะ ก็ไม่ได้ยากนะคะที่มีอยากได้แบบ ถ้าเกิดว่าเราอยากได้ในท่าเต้นเราอยากได้รูปภาพในท่าเต้น เราสามารถบันทึกได้นะคะ เดี๋ยวพี่หมิวจะใช้พื้นหลังโดยการเป็นพื้นหลังแบบไม่มีพื้นหลังนะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ ทุกคนเลือกอันนี้นะคะ เนี่ยแบบแล้วก็กดที่รูปภาพนะคะเราอยากได้รูปแบบสดใสแบบนี้นะคะ เราก็กดบันทึกนะคะ เหมือนเวลาพี่หมิวทำคลิปละครเนี่ยทีพี่หมิวก็จะเอารูปภาพมาจากท่าเต้นนะคะ เพราะว่าแบบมันบางทีมันก็เอามาจากท่าทาง เพราะว่าแบบบางทีมันก็เข้ากันกับบทที่ใส่ที่คิดออกมานะคะอุ้ยจะพูดกระอึกกระอักหน่อยนะทุกคน ทุกคนต้องแบบอย่าว่ากันนะทุกคนนะ พอเราบันทึกรูปภาพเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปบันทึกวิดีโอกันค่ะ พี่หมิวเนี่ยเวลาบันทึกท่าเต้นพี่หมิวจะบันทึกในนี้มากกว่านะคะ จะไปที่โพสค่ะ แล้วก็รูปภาพ ให้เราเลือกพื้นหลังนะคะ ส่วนมากพื้นหลังเนี่ยพี่หมิวจะหามาจากพินนะคะ ทุกคนพื้นหลังเนี่ยพื้นหลังส่วนมากเวลาบันทึกในคลิปต่างๆ พี่หมิวจะเอามาจากพินนะคะ แต่คลิปนี้เราทำเงา เราจะต้องเป็นบันทึกเป็นพื้นหลังเขียว ซึ่งพี่หมิวจะเป็นพื้นหลังเขียวนะคะ ก็คือทุกคนสามารถบันทึกในเกมได้ เพราะมันจะมีพื้นหลังเขียว แล้วก็เอาตัวละครออกนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปภาพเป็นมัน แล้วก็เก็บรูปภาพมานะคะ เราไม่ต้องไปหาใน Google ก็ได้ เหมือนพื้นหลังบางที่พี่หมิวก็เอาจากในเกมนะคะ จากพื้นหลังที่ในเกมมีให้ เหมือนเราจะเลือกท่าเต้น แล้วก็เลือกไปท่าหนึ่งนะคะ แล้วก็พอมันอยู่ในรูปแบบนี้นะคะ ทุกคนเรากดกาถูกค่ะ กดที่ตัดต่อค่ะ กดให้พื้นหลังมันตรงกับท่าเต้นนะคะ มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะขยายให้เล็กก็ได้ แล้วเราก็กดบันทึกค่ะ รอให้มันบันทึกให้เสร็จนะคะพอบันทึกเสร็จนะคะ เราไปที่แอป AM กันค่ะเดี๋ยวหมิวจะทำใน AM นะคะ ส่วนเงาพี่หมิวมีวิธีทำอยู่ 2 แอป แต่มันจะเป็นแตกต่างกันนะคะ ใน CapCut นี่ทำได้ แต่มันจะไปทำแนวเหมือนสะท้อน เดี๋ยวพี่หมิวจะทำคลิปสอนอีกทีนึงนะคะ รอติดตามนะคะ กดบวกนะคะ แล้วก็กดสร้างโปรเจกต์อยากจะบอกทุกคนว่าเวลาพี่หมิวทำคลิปแต่ละคลิปเนี่ยใช้ความละเอียด 1440p นะคะ เป็นการ ทำให้ภาพชัดขึ้นนะคะ กดสร้างโปรเจกต์นะคะ กดบวกแล้วก็กดเลือก พื้นหลังนะคะ พื้นหลังพี่หมิวจะเอาจากพินนะคะ อันนี้ที่บอกไปแล้วนะ เอาจากพินนะ ก็เลือกพื้นหลังมาอันนึง ไปเต้นในอันนี้กัน พอได้พื้นหลังมาแล้วนะคะ กดบวกอีกรอบหนึ่งแล้วก็กดที่ เป็นวิดีโอนะคะ เป็นวิดีโอของเกมนะคะ ไอ้หมิวจะใช้วิธีทำเป็นท่าเต้นก่อนนะคะ เดี๋ยวจะทำเงา เดี๋ยวจะโน้ตทีหลังนะ พี่หมิวก็จะขยายให้เต็มหน้าจออย่างนี้นะคะ แล้วก็กดเอฟเฟกต์ค่ะ กดเพิ่มเอฟเฟกต์ กดที่คีย์สีนะคะ คีย์สีตรงนี้นะ ถ้าว่ามัน พี่หมิวจะขึ้นตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีมันจะอยู่ใน เดี๋ยวดูก่อนนะ จำไม่ได้อะ เดี๋ยวนะทุกคน อาจจะมีเบอร์อยู่ใน Mask Mask และ Key นะคะ กดไปที่คีย์สีค่ะ กดตั้งการตั้งค่ามาตรฐาน ทุกคนกดคีย์อันนี้นะ ให้มันเป็นแบบกดอันนึงแล้วก็กดอันนี้นะคะ เพราะว่าพี่หมิวเลือกสีอันนี้มา แล้วก็ปรับค่าเกณฑ์ให้มันแบบให้สีเส้นเขียวๆมันหายไป ตรงขนนี้ก็ปรับมาให้เป็นอย่างนี้นะคะ พี่หมิวก็จะทำแนวตอนนี้ตลอดนะ เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็กด อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กดบวกตรงนี้นะคะทุกคน แล้วก็ทำซ้ำอีกหนึ่ง layer ทำซ้ำอีก ทำซ้ำหนึ่ง layer นะคะ ก็ เราจะมาปรับกัน ก็อย่างแรกนะคะ ถ้าเราจะทำ เพิ่มเอฟเฟกต์ไปที่เบลอแบบ Gaussian นะคะ อันนี้เบลอก็ปรับอยู่ที่ขนาดนี้เลย ไม่ได้ปรับอะไรมากมาย แล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์อีกครั้งค่ะ แล้วก็ไปที่สีและแสง การเปิดรับแสงและแกมมา กดตั้งค่ามาตรฐาน แล้วก็ปรับมาให้สุด ลบเลยนะคะ แล้วก็แกมมานะคะ ที่แกมมาก็ปรับมาให้สุดนี้เหมือนกันนะ แล้วก็ขยายตรงนี้นะคะ ตรงย้ายและแปลง แล้วก็แบบย้าย layer ย้าย layer นะ มันก็จะทำในประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นอย่างนี้ ทีนี้เรากดตรงที่เงานะคะ เรากดทำซ้ำหนึ่ง layer ทีนี้ให้ทุกคนนะคะ ปรับตามนะคะ ก็กดแล้วก็เลื่อนมา แล้วก็จะปรับตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ขยายมาตรงนี้นะคะ อาจจะปรับแล้วแต่นะ ตรงนี้สามารถทำให้สีอ่อนได้โดยการไปที่การผสมสีและความทึบแสง ตามด้วยปรับให้มันสีอ่อนลงนะคะ อ๋อทุกคน พื้นหลังเราปรับให้มาเท่ากับท่าเต้นนะคะ นี่ เราก็จะได้แบบนี้ เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือขั้นตอนการทำวิดีโอนะคะ เดี๋ยวจะบันทึกตัวอย่างให้ดูนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะหมิวก็จะมาสอน ทำเป็นรูปภาพนะคะทำเงาแบบเป็นรูปภาพนะ ซึ่ง แอปอื่นอะแอปเหมือนแอป InShot ก็ทำได้ แต่ว่าหมิวไม่เคยทำนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นขั้นตอนยังไง เพราะส่วนมากที่หมิวทำก็จะมี AM นะคะ AM ส่วน CapCut เนี่ยจะทำเป็นเงาแนวสะท้อน เดี๋ยวจะมาสอนอีกทีหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำเงาแบบเป็นรูปกัน ก็กดบวกแล้วก็สร้างโปรเจกต์เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็กดเลือกพื้นหลังเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวขอเลือกพื้นหลังก่อนนะคะทุกคน ก็เลือกสร้างนะคะ แล้วก็กดที่รูปภาพที่เราบันทึกมา ให้ทุกคนกดเอฟเฟกต์ เพิ่มแล้วก็ กด blur นะคะ blur เอฟเฟกต์ blur แบบ blur แบบ Gaussian นะคะ ชอบพูดผิดตลอดเลยอะ แล้วก็กดที่เพิ่มเอฟเฟกต์ แสงสีและแสงการเปิดรับแสงแกมมาเราทำเหมือนกันเลยค่ะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดนี่แล้วก็ขยายให้มันแบบ เล็กลง แล้วก็เอาเลือกรูปภาพอีกรูปหนึ่งนะคะ กดเลือกรูปภาพอีกรูปหนึ่งแล้วก็ขยายให้มันมา ตรงกัน มันก็จะอยู่ในรูปแบบอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากจะให้มันเอียง เรากดที่อันที่เป็นเงานะคะ แล้วก็กดย้ายและแปลง ตรงนี้นะคะทุกคนตรงทุกคนเห็นไหมตรงนี้นะ แล้วก็ปรับให้มันเอียงไปเอียงไปหรือจะเอียงซ้ายเอียงขวาได้แต่นะ แล้วก็ขยายให้มันอยู่แบบนี้นะ นี่ เราอาจจะแบบปรับ layer แล้วแต่นะคะ แล้วแต่นะ แล้วแต่นะทุกคนนี้ก็ปรับให้เล็กให้ใหญ่แล้วแต่ขยายเล็กลงขยาย นะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยทุกคนไปลองกันดูนะคะ นี่ เราจะขยายแบบโอ๊ยเดี๋ยวไปกันใหญ่แล้วไปกันใหญ่แล้ว เราจะขยายเอียง แล้วก็มาลองทำกัน เห็นไหมทุกคนมันก็แบบสวยอะเห็นไหม แล้วก็กดบันทึกนะคะ แล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะคะ เฟรมปัจจุบัน PNG นะคะ ทีนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ ทุกคนก็ไปใส่โทนกันได้นะคะ โอเคนะคะ ทุกคนไปลองทำตามกันได้นะคะว่า ง่ายหรือยากอันนี้ไม่แน่ใจนะสำหรับทุกคนนะคะ ว่ายากหรือง่ายนะ แต่เหมือนถ้าเราทำบ่อยๆอ่ะเราจะรู้สึกว่ามันง่ายไปแล้วนะคะ